บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยนะครับวงเงินจะเป็นอย่างไรนะครับเบื้องต้นนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นก็ยังคล้ายเดิมอยู่นะครับมีทั้งหมดสี่รายการนะครับซึ่งรายเดือนเนี่ยนะครับกำหนดเดิมเนี่ยสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับยังเหมือนเดิมนะครับค่าเดินทางห้าร้อยบาท นะครับก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟนะครับ หนึ่งค่าน้ำค่าไฟหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็สามร้อยสิบห้าบาทก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับอันที่สี่จะเป็นผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสองร้อยบาทนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับ เงินเพิ่มนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับทีนี้ สำหรับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยเงินสด ที่จะเข้าเงินสดที่จะเข้านะครับถ้าในอนาคต รัฐบาลมีวงเงินที่เป็นเงินสดสามารถกดถอนได้เพิ่มเข้ามาให้ห้าร้อยเพิ่มเข้ามาให้ หนึ่งพัน บาทในแต่ละช่วงนะครับในแต่ละช่วง นะครับเข้ามาในบัตร ท่านจะต้อง เตรียมตัวรับเป็นพร้อมเพย์นะครับทำไมถึงบอกว่าจะต้องเตรียมผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้เรียบร้อยเพราะรัฐบาลจะโอนเข้าในบัญชีพร้อมเพย์นะครับโอนเข้าในบัญชีพร้อมเพย์ของท่านแล้วเพราะ ไม่มีบัตรที่รูด เอ ที เอ็ม ได้แล้วเพราะใช้บัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะครับอันนี้ขอย้ำนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ไม่มีบัตรแล้วนะครับใช้บัตรประชาชนแทนในการรับสวัสดิการของทางภาครัฐนะครับใช้บัตรประชาชนแทนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ท่านจะต้องเตรียมตัวในการผูกบัญชีพร้อมเพย์และเตรียมรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะครับทีนี้นะครับตรงนี้ผมขอสรุปเลยนะครับว่า ในเรื่องของวงเงินบัตรเก่านะครับเบื้องต้นยังคงเหมือนเดิมแต่ นะครับในการพิจารณานะครับในของทางภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังแล้วก็คนที่ใช้งานบัตรจริงๆเนี่ยเขาก็จะ มีสวัสดิการเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับสำหรับคนที่ จะได้รับสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็คือ อาจจะมีเพิ่มจากนี้นะครับแน่นอนแหละจะมีเพิ่มแน่นอนแต่เดี๋ยวต้องมาติดตามกันว่ามันจะมีการเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลงอย่างไรจากส่วนตัวผมเองเนี่ยคือค่าเดินทางเนี่ย ห้าร้อยเนี่ยนะครับโอ้โหทุกทุกๆเดือนทุกๆเดือนเนี่ยบางทีเราทิ้งไปเลยเราไม่ได้ใช้นะครับในเรื่องของค่าเดินทางตรงเนี้ยน่าจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เอาวงเงินเกลี่ยเฉลี่ยออกมานะครับเพิ่มในตรงส่วนไหนหรือว่าไปเพิ่มในสวัสดิการตรงส่วนอื่นๆนะครับสำหรับค่าเดินทางหรือ นะครับมีการปรับเปลี่ยนค่าเดินทางให้สามารถใช้งานได้สะดวกเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่พี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการนะครับ เดินทางจ่ายค่าเดินทางเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ทีนี้ในเรื่องของรายเดือนนะครับ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกัน ในเรื่องถัดไปในข่าวถัดไปนะครับ ก็ต้องขอสรุปว่าวงเงินนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ สี่ รายการก็ยังคงไว้เหมือนเดิม แล้วก็ถ้ามีเพิ่มเติมผมจะมาแจ้งให้ทราบทันที